เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Gemini ที่เราแชทคุยกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นนะครับผม จริงๆแล้ว Google ก็มีของดีที่มีชื่อว่า Google AI Studio เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ที่ให้เราปรับแต่งความฉลาดของ AI ได้แบบลึกกว่าเร็วกว่านะครับผม แถมใช้ฟรีแบบไม่กักกันด้วยนะครับผม รายละเอียดแล้วก็วิธีการทำงานมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป อ่าเข้า Google อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือ Google AI Studio นะครับ นี่ก็คือเหมือนแบบสมองใหญ่ของ Google เขาเลยนะครับ ให้เราปรุงแต่ง AI ได้เองตามใจชอบนะครับผม คือมันแตกต่างจาก Gemini ตรงที่อันนี้เราต้องพิมพ์ไป เพราะเขาเซตเซตข้อมูลมาให้แล้วบางส่วนนะครับผม แล้วก็พิมพ์ไปแล้วก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรู้เพิ่มนิดอ่ามีความรู้มากนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถแต่งปรับแต่งตรงการใช้งาน AI ได้โดยได้แบบดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอา เอ พี ไอ ไปใช้งานนะครับผม หรือ อันนี้ผมก็เอาไปใช้งานได้หลายส่วนเลยนะครับ หรืออ่าสร้างรูปภาพ สร้างเสียงจากข้อความอะไรอย่างนี้นะครับผม ผมเคยสร้างอ่าเสียงจากข้อความไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับ แต่ว่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แต่จะมีลงลึกในคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็คือ เปรียบเสมือนเว็บนี้มันเปรียบเสมือนแบบเป็นเครื่องมือสำหรับนักพัฒนานะครับอ่า developer นะครับ ก็คือ แต่ว่าคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ เลือกโมเดลใช้งานได้หลายแบบมากเลยนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างนี้จะสร้างรูปใช่ไหมครับ มีตัวอย่างโมเดลให้ใช้งานเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Nano Banana Pro นะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายเงินนะครับ อันนี้ตัวฟรีของเขานะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Imagen โฟร์ Imagen Ultra อะไรอย่างเงี้ยอ่า Imagen โฟร์ Fast นะครับผม ส่วนของ Gemini ที่เราคุยอยู่เนี่ยตัวเลือกเขาก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับเขาเอาที่สำคัญสำคัญมาใส่มาให้แล้วนะครับผม ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะลองใช้ยังไงนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเพื่อนๆมาลองดูความแตกต่างของเขาได้เลยนะครับ มาลองเล่นดูว่ามันแตกต่างยังไง ภาพพร้อมเดียวกันเนี่ย ภาพออกมาเป็นสไตล์คนละแบบกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีในหัวข้อสร้างเสียงนะครับ เสียงจากข้อความ อันนี้เสียงจากการพูดคุยกันสองคนนะครับผม หรืออันนี้เป็นแบบคนเดียวนะครับ เลือกตัวเลือกเสียงพูดได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับนี่ผมยกตัวอย่างแล้วก็กด Run Control ได้เลยนะครับ มันก็จะใช้เวลาในการสร้างแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเสียงตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับ ช่วงหัวค่ำนี้ก็คนอาจจะใช้งานเยอะนิดนึงครับเลยต้อง โหลดข้อมูลใช้เวลาหน่อยครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับ
รู้มากออนไลน์ สวัสดีครับ รู้มากออนไลน์ สวัสดีครับ
อ่า ที่สำคัญนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเสียงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผม ดาวน์โหลดปุ๊บก็จะเป็นไฟล์ dot อ่า wav นะครับผม ก็ไปตัดต่ออะไรได้หมดเลยครับ
รู้มากออนไลน์ สวัสดีครับ
สามารถเลือกสไตล์เสียงตรงนี้ได้เลยนะครับผม ใส่ prompt negative ตรงนี้ไปได้นะครับ ว่ากำหนดให้เขาเป็นยังไงได้นะครับ สามารถ model setting ตรงนี้ได้นะครับ เลือก สไตล์ได้นะครับผม หรือว่าเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ Gemini Pro ไอตัวเสียงนี้อาจจะเป็นแค่มีแค่อันเดียวอยู่นะครับ ที่เป็น ที ที เอส นะครับผมก็ ลองเล่นกันดูครับ คือคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จะมาแนะนำคร่าวๆก่อนละกันนะครับ แล้วก็จะลงลึกในส่วนของ Google AI Studio อ่า Studio ในครั้งต่อๆไปนะครับนี่ก็ฝั่งซ้ายนะครับที่เราจะใช้งานนะครับ กดหน้า Home นะครับผม แล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เราจะใช้งานนะครับ ไอ้ส่วนนี้อาจจะต้องแบบ สาย Developer หน่อยแล้วกันนะครับ พวก Build App นะครับ สร้างแอปขึ้นมานะครับ หรือว่าสร้าง Chat Model ขึ้นมานะครับผม หรือ Monitor เอ พี ไอ นะครับ เชื่อมต่อ เอ พี ไอ กับการทำงานในส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ดู Monitor ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้คือสร้างวิดีโอก็ได้ด้วยนะครับ ใส่ prompt ตรงนี้แล้วก็สร้างวิดีโอได้นะครับผม อันนี้ผม ไม่ได้เปิดคีย์นะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แนะนำนะครับ อย่างที่บอกไปดูฝั่งซ้ายนะครับ ข้อมูลเมนูของเขาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกตัวเลือก อ่า เอ ไอ ฝั่งฝั่งด้านขวานะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็การนำไปใช้งานจริงนะครับ พอเราพูดคุยจะได้ผลลัพธ์พึงพอใจแล้วนะครับ ใครเป็นสายเทคก็อย่างที่ผมบอกครับ สามารถสร้างแอปต่อปุ่ม get code อะไรต่างๆ เอา เอ พี ไอ ไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่สำหรับเป็นคนทั่วไปก็แค่ copy ข้อความไปไปใช้งาน หรือว่าจะเซฟเป็นโปรเจกต์ก็สามารถทำได้เหมือนกันกับ Gemini เลยนะครับ เดี๋ยวไปใช้งานต่อวันหลังได้นะครับ ไม่เสียหายใดๆนะครับผม แล้วก็สรุปนะครับ Google AI Studio นะครับ คือ ทางเลือกที่เทพกว่าสำหรับคนที่อยาก รีดประสิทธิภาพของ Gemini ออกมาให้สุดนะครับผม ผมก็แนะนำได้ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันต้องลงลึกพอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ เรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญใช้งานฟรีด้วยนะครับ Log out Log in จาก Google ของเราปกติเลยนะครับแล้วก็ลองไปปรับกันดูนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงหรือจริงๆยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะครับ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับ Google AI Studio เนี่ยผมขอ ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะมานำคลิปนำเสนอให้เรื่อยๆในในอนาคตนะครับผม เพราะว่าถ้าลงรายละเอียดเยอะเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีคลิปต่อไปแน่นอนนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ